เคลือบเทคโนโลยีใหม่แพ็กเกจ Reborn พร้อมติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะเกรด ที พี ยู เป็นการผสมผสานที่ลงตัวและดีที่สุดในปัจจุบันอย่างแน่นอน ไม่ต้องกลัวครับว่าคุณจะต้องใช้งานเยอะ รถคุณเครื่องสันดาปหรือรถคุณต้องจอดกลางแจ้ง อันนี้ตอบโจทย์เลยครับ เพราะถ้าเป็นฟิล์มใสกันรอยรอบคันตอบโจทย์ไม่ได้นะครับในเรื่องของความร้อน สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ สามสิบสาม Clean Garage นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าทำไมการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกหรือเคลือบทุกรูปแบบเนี่ยและการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเฉพาะส่วนหน้าเนี่ยถึงเหมาะสมและยังดีที่สุดในยุคปัจจุบันต้องบอกเลยนะครับว่าการเคลือบเซรามิกเนี่ยทำไมถึงเหมาะ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้าก็มันกันรอยได้ไม่จริง มันก็ยังมีโอกาสเป็นรอยได้อยู่ แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าการปกป้องของเคลือบเนี่ยใช่ครับมันอาจจะไม่ได้สู้ในเรื่องของริ้วรอยเท่ากับฟิล์มใสกันรอยก็จริง แต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ดีกว่าฟิล์มใสกันรอยคือเรื่องสภาพระยะยาว และการฟื้นฟูหรือที่เรียกว่าระบบการบริการหลังการขาย เคลือบทุกรูปแบบอาจจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าเยอะเลย แค่เพียงเรามีการฟื้นฟูให้มันถูกจุดเนี่ยสภาพของรถคุณจะคงอยู่ได้และอยู่ดีในระยะยาวๆ แต่ฟิล์มใสกันรอยเนี่ยมันไม่สามารถทำตรงนี้ได้ครับ เพราะว่าถ้าฟิล์มเนี่ยที่เริ่มมีรอยหรือมีคราบอะไรสะสม ฟิล์มไม่สามารถจะขัดเอามันออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและในระยะยาวสภาพก็อาจจะไม่ได้ดูดีเหมือนวันแรกเสมอ หรือไม่ได้อยู่ได้ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ บางทีมันยังไม่ถึงรอบการรับประกันเลยนะครับ แต่อาจจะต้องลอกก่อน อันนี้ก็เป็นได้ และอย่างหนึ่งนะครับว่าเราถามจริงๆนะครับว่าความจำเป็นที่มันถูกต้องแล้วเนี่ยในเรื่องของการปกป้องเนี่ยฟิล์มใสกันรอยทำหน้าที่อะไรครับก็คือในเรื่องของการกันริ้วรอยที่มากกว่า และการปกป้องสะเก็ดหินใช่ไหมครับแต่บางทีรถเราถ้าไม่ได้มีความเสี่ยงขนาดนั้น ถ้ารถคุณไม่ใช่สีเข้มจ๋าที่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทนต่อริ้วรอยขนาดนั้น การเลือกการเคลือบเซรามิกก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากกว่านะครับแต่ว่าฟิล์มยังมีประโยชน์เราจึงบอกว่าต้องมีการผสมผสานเข้ามาก็คือติดเฉพาะส่วนหน้านั่นเองนี่แหละคือการผสมผสานที่ลงตัวและตอบโจทย์ที่สุด เพราะว่ารถในปัจจุบันเมื่อมีการใช้งานบ่อยๆ วิ่งไปในพื้นที่ต่างๆ คุณอาจจะไม่ต้องออกต่างจังหวัดหรอกครับแต่ปัจจุบันขับพื้นที่ไหนก็มีโอกาสจะโดนสะเก็ดหินได้ใช่ไหมครับและหน้าที่ของฟิล์มคือการปกป้องสะเก็ดหินใช่ไหมครับและหินจะโดนส่วนไหนครับโดนด้านหน้านะครับถ้าเราติดเฉพาะส่วนติดด้านหน้าเนี่ยเป็นการที่ตอบโจทย์และใช้หน้าที่ของมันได้ดีที่สุดอย่างแน่นอน นี่ก็เลยการผสมผสานที่มันจะตอบโจทย์ที่สุดกับรถสมัยนี้ ก็คือการเคลือบเซรามิกแต่ต้องเลือกเกรดดีๆนะครับอย่างตัวที่ผมแนะนำก็จะเป็นตัวเคลือบ Reborn นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดตัว Reborn นี้นะครับทำมาจากโมเลกุลโบโรฟีนนะครับก็จะต่อต้านมลภาวะได้ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ เพราะว่ามีองศาของระดับการไล่น้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเลยนะครับและที่สำคัญนะครับมันไม่ได้แข็งนะครับมันมีความยืดหยุ่นในตัว มันเป็นการก้าวข้ามเทคโนโลยีความแข็งในรูปแบบเดิมๆไปแล้ว มันจะทำให้การปกป้องเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพได้สูงขึ้นอย่างชัดเจน เพราะริ้วรอยที่คุณเคยกังวลขนแมวขีดข่วนแม้กระทั่งรอยครูดเองนะครับทุกอย่างจะเบาลงหรืออาจจะไม่เกิดเลยก็ได้ แม้กระทั่งกรวดทรายเล็กๆ เวลาขับตามสิบล้อที่ไม่ได้เม็ดใหญ่หรือไม่ได้ขับใช้ความเร็วสูงเนี่ยอันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าการเคลือบตัว Reborn หรือเทคโนโลยีท็อปสุดของร้านเราก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้อย่างมากเลยในปัจจุบัน ไม่ต้องกลัวครับว่าคุณจะต้องใช้งานเยอะรถคุณเครื่องสันดาปหรือรถคุณต้องจอดกลางแจ้ง อันนี้ตอบโจทย์เลยครับเพราะถ้าเป็นฟิล์มใสกันรอยรอบคันตอบโจทย์ไม่ได้นะครับในเรื่องของความร้อน เราก็เลยมีการเลือกเป็นการเคลือบ Reborn แต่ขาดไม่ได้ในเรื่องของฟิล์มด้านแนวปะทะเพราะว่าจะตอบโจทย์เรื่องสะเก็ดหินสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้ากำลังจะออกรถมีลักษณะการใช้งานแบบไหน ลองเลือกแนวทางแบบนี้เอาไว้พิจารณา เพราะว่ามันเป็นการผสมผสานที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน เลือกเคลือบรีบอร์นครับ เพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ดีและล้ำสมัยที่สุด และครอบคลุมได้ทุกสัดส่วน และเลือกติดฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะด้านหน้า ฝากระโปรงกันชน ไฟหน้าหน้ากระจัง เพราะจะตอบโจทย์เรื่องสะเก็ดหินจากการใช้งาน หรือบางครั้งบางคราที่เรามีการเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับ อันนี้เป็นการตอบโจทย์ที่ลงตัวที่สุดแล้ว ไม่ว่าคุณจะจอดกลางแจ้ง คุณจะจอดในร่ม คุณจะใช้งานน้อย ใช้งานมาก การผสมผสานแบบนี้คือสุดยอดเทคโนโลยี และแพ็กเกจที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน ถ้าเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมมีคำแนะนำมากมายที่จะให้คำตอบกับคุณ ให้ความเข้าใจกับคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ถ้ามีอะไรก็แวะเข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ